อย่าลืมกดติดตามน้อง JAJA ตรงปุ่มสีแดงนี้ แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือน ท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆของน้อง JAJA ค่ะ
โอ้โหน้อง JAJA เอาปากกายักษ์ที่ไหนมาเนี่ย อันใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มเลยเราจะเขียนได้แล้วเนี่ย ขา
มันไม่ใช่ของจริงค่ะ
ฮะมันไม่ใช่ปากกายักษ์ของจริงเหรอคะ
เดี๋ยวหนูจะเฉลยให้ดู
เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งเปิด แม่เห็นมันเหมือนปากกายักษ์เลย นี่ดูสิโอ้โห มีตั้งหลายสีหลายแบบเลยนะอันนี้จะเป็น สีฟ้านะคะ เป็นปากกายักษ์ บาร์บี้นะคะของบาร์บี้นะคะ จะเป็นจะเป็นไอ้รูปภาพสกรีนบาร์บี้ทุกอันเลยนะ มีหลายลายมีอยู่ด้วยกันกี่สีนะคะ JAJA กี่สีคะ เอาไม่ใช่ดูสิอ่ะมีกี่สี
Three
สามสี
three สี
มีสีอะไรมั่งนะสีชมพู
pink
สี
blue
ฟ้าแล้วก็สี
purple
ม่วงใช่ไหมคะ เอา แกะซะแล้วไหนดูแม่ดูซิในกล่องมีอะไรบ้าง อันนี้สรุปแล้วมันไม่ใช่ปากกาใช่ไหมคะ
อุ้ยไม่ยางลบด้วยเหรอ
ฮะมันไม่ใช่ปากกาใช่ไหมคะ JAJA มันคืออะไรคะ
มันคือยางลบ
คืออะไรคะ ไม่ใช
มัน่คือ
อันเนี้ยอันเนี้ยอันนี้คืออะไรเขาเรียกว่าอะไร
มันคือยาง ดินสอยักษ์
กล่องดินสอเป็นเป็นกล่องเครื่องเขียนนะคะ
สอยักษ์
จะเป็นรูปปากกานะคะ
แม่จ๋า แม่แม่ให้หนูอันนึงแต่นี้จะเป็น
ใช่แล้วอันนี้ในกล่องมีอะไรบ้างน้อง JAJA
อะไรคือ
น้อง JAJA แกะให้ดูได้ไหมคะว่าข้างในมีอะไรบ้าง
ฮะ ได้ ได้ค่ะ
อ่าหมุนโอ้โห อันนี้หมุนได้นะคะ
ค่ะก็จะมีดินสอที่ยังไม่ติดนะ
อันนี้แม่คะดูหน่อยอ่ะข้างในนี้ก็จะมีดินสอรูปบาร์บี้เหมือนกันค่ะแต่เป็นดินสอแบบเหลานะคะอ้าวอีกหนึ่งมีอีกไหมคะอย่างอื่นอันนี้ก็เป็นดินสอเหมือนกันค่ะแต่เป็นดินสอแบบเปลี่ยนไส้นะคะ ลายมันจะเป็นรูปร่างเป็น
แม่
บาร์บี้หมดเลยนะคะอ้าวไหนคุณแม่ดูอีกมีอะไร อันนี้ก็เป็นไม้บรรทัดจิ๋วค่ะอันเล็กนะคะแล้วมีอะไรอีกคะแค่นี้เหรอหมดแล้วเหรอ โอ้ข้างในนี้มี
ย่าง
ยางลบด้วย
ย่างหลบหลบหลบ
หมดแล้วยัง
ย่าง
ยังไม่หมด
โห
ตรงปลายของมันนะคะ ปลายของมันเล็กๆนี่นะคะ เป็นที่อยู่ของกบเหลาดินสอค่ะอ่ะน้องจ๊ะจ๋า
ไม่เห็นช่างใช่ไหมล่ะ
น้องจ๊ะจ๋าต่อเข้าไปเหมือนเดิมสิ อ่ะเอากบเหลาดินสอใส่ข้างในเหมือนเดิมค่ะ หมุนให้เพื่อนๆดู ค่ะแล้วเอาดินสอใส่เข้าไป ค่ะ อู้หู ถ้าเรามีปากกานะคะ เราก็เอาใส่ปากกาเป็นเป็นเป็นกล่องใส่เครื่องเขียนนะคะ เป็นรูปปากกาลายบาร์บี้
อาไปจีบอลบลีบอลี
น้องจ๊ะจ๋าชอบไหมคะ อยากได้ไหมคะ
อยาก
อยากได้แล้วคุณ
หนูอยากได้หมดเลย
แล้วคุณแม่ก็ เอามาแจกให้พี่ๆด้วยนะ นี่นะคะ มีหลายสี สีฟ้า สีม่วง สีชมพู เอามาแจกให้พี่ๆด้วย สิบรางวัลค่ะ เราจะมีกิจกรรมอีกนะคะ จับรางวัลวันที่เท่าไหร่ดี เดี๋ยวเดือนนี้เดือนกุมภา จับรางวัล
วันที่เก้า
อ่า จับรางวัล สามสิบเอ็ด มีนานะ ถ้าใครอยากจะได้กล่องดินสอนะคะ คุณแม่จะแจกให้เฉพาะสมาชิกเท่านั้นนะคะ ถ้าใครไม่ได้เป็นสมาชิก ติดตามน้องน้องจ๊ะจ๋านะ จับรางวัลได้คุณแม่จะจะไม่ให้นะคะ แล้วใครที่สนใจนะคะ อยากจะได้กล่องดินสอรูปปากกานะคะ ลายบาร์บี้นะคะ รีบเม้นใต้คลิปนะคะ เขียนชื่อ ที่อยู่ที่ติดต่อได้ หรือว่าเขียนชื่อ จริง นามสกุลจริง ชื่อเล่น แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ที่ติดต่อได้ หรือ ไอ ดี ไลน์นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าจับได้รางวัลคุณแม่จะได้โทรไปถามที่อยู่นะคะ เพราะว่าตอนนี้มีปัญหาว่า จัดกิจกรรมมาสองสามรอบ แต่ว่าส่ง ส่งให้ที่บ้านมันไม่ถึงบ้านนะคะ ไปรษณีย์ตีกลับมานะคะ เอาละค่ะ วันนี้น้องจ๊ะจ๋ากับแม่จิ๊บก็ขอลาไปก่อนนะคะ
ขอลาไปก่อน
เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย